มาแล้วค่ะ ที่ดินสวย สามร้อยสี่สิบหก ตารางวา แถมรั้วคอนกรีตให้รอบด้านเลยนะคะ ไฟฟ้าประปาก็มีพร้อมค่ะ อยู่ในชุมชนบ้านหนองใหญ่ อำเภอครบุรี จังหวัดนครราชสีมา ใครที่กำลังมองหาที่ดินอยู่อาศัยในโคราช ที่อยากได้บรรยากาศแบบเงียบสงบอย่างเงี้ยนะคะ ก็มาดูแปลงนี้ได้เลยนะคะ เจ้าของขายที่ราคา หนึ่งล้านสามแสนสองหมื่น บาทค่ะ พร้อมถมดินล้อมรั้วไว้ให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะถ้าหากว่าพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศแล้วก็รูปแปลงที่ดินด้วยกันเลยค่ะ จุดเด่นของที่ดินแปลงนี้นะคะ ก็คือเนี่ยค่ะ มีรั้วคอนกรีตให้แล้วรอบด้านเลยนะคะ แล้วก็มีประตูเหล็กนะคะ ให้สองช่องเลยนะคะ ทั้งตรงนี้แล้วก็ตรงด้านโน้นด้วยนะคะแล้วก็จะติดถนนคอนกรีตค่ะ มีไฟฟ้าประปาพร้อม ถมดินไว้ให้แล้วเรียบร้อยพร้อมปลูกสร้าง ด้านหน้าแปลงน่ะยังมองเห็นวิวภูเขาอีกนะคะ สวยมากๆเลยค่ะ คือไม่ต้องไปพัฒนาอะไรให้ลำบากเลยนะคะ ก็พร้อมสร้างบ้านอยู่อาศัยได้เลยค่ะ แล้วรูปแปลงที่ดินเนี่ยนะคะ ถือว่าสวยใช้ได้เลยค่ะ ก็จะมีหน้ากว้างนะคะ ติดถนนคอนกรีตตรงนี้นะ สี่สิบสี่ เมตรค่ะ แล้วก็มีความลึกประมาณ สามสิบ เมตรนะคะ ส่วนทางด้านหลังเนี่ยนะคะ ก็จะกว้างประมาณ ห้าสิบ เมตรนะคะ อยู่ในชุมชนค่ะ มีเพื่อนบ้านใกล้เคียงนะคะ แล้วก็เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศรอบๆว่าเป็นยังไงนะคะ ถนนหลักเนี่ยนะคะ ก็จะเชื่อมต่อไปยังอำเภอปักธงชัย อำเภอคอนบุรี แล้วก็อำเภอโชคชัยได้ค่ะ ห่างจากตัวอำเภอคอนบุรี ยี่สิบ กิโลเมตรนะคะ ห่างจากตัวอำเภอปักธงชัย แล้วก็อำเภอโชคชัยเนี่ย ยี่สิบสี่ กิโลเมตรค่ะ ห่างตัวเมืองโคราช ห้าสิบ กิโลเมตรนะคะ แล้วถ้าเดินทางมาจากกรุงเทพเนี่ย ใช้เวลาแค่ สาม ชั่วโมงเท่านั้นเองค่ะ ถ้าใครสนใจที่ดินแปลงนี้นะคะ อยากจะนัดชมนะคะ ก็ติดต่อโอได้เลยนะคะ ที่ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด สาม ห้า หก ห้า เก้า หนึ่ง หรือ ไลน์ แอด madameoh นะคะ แอท เอ็ม เอ ดี เอ เอ็ม อี โอ เอช อย่าลืมมีแอดทางด้านหน้านะคะ ถ้าหากต้องการให้โอรีวิวที่ดินแปลงไหนด้วยคลิปวิดีโอสวยๆนะคะ ก็ติดต่อโอได้ตามช่องทางที่แจ้งไปเลยนะคะ ฝากติดตามช่องมาดามโอขายที่ดินสวยราคาถูกด้วยค่ะอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้รับชมคลิปใหม่ๆที่ดินสวยๆ ราคาถูกๆได้ก่อนใคร สำหรับวันนี้นะคะ โอคงจะต้องลาไปก่อนค่ะ เอาไว้พบกันใหม่กับที่ดินสวยๆ ราคาถูกๆแบบนี้ในคลิปหน้าค่ะ